รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา
ดีค่ะ การเรียนรู้หลักการทรงงานของพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น ที่พวกเรารายการยังทำดีตามพ่อสอน ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกว่า 10 เรื่องที่ผ่านมานั้น สะท้อนให้เราเห็นถึงแง่มุมต่างๆ ที่มาจากพระราชประสงค์ของพระองค์ในการช่วยเหลือคนไทย จนทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากทั่วประเทศ ที่น้อมนำหลักการทรงงานของพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 นำมาปรับใช้ด้วยความเข้าใจ จนเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าคำสอนของพ่อนั้นมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ และเหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ค่ะ
ความแล้วจะต้องมีความรัก การพิจารณาที่จะลงมือปฏิบัติแก้ไขปัญหานั้นๆ สามัคคี หมายถึงการที่จะลงมือปฏิบัตินั้น ควรคำนึงเสมอว่า เราจะทำงานคนเดียวไม่ได้ ต้องทำงานร่วมมือ ร่วมใจเป็นองค์กร เป็นหมู่คณะ จึงจะมีพลังเข้าไปแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งดีๆ ที่พวกเราได้รับจากคำสอนของพ่อในหลวงรัชกาลที่ 9 ตลอดระยะเวลาที่ได้เรียนรู้และศึกษาหลักการทรงงานของพระองค์ ผ่านการกระทำและกิจกรรมของเพื่อนๆ พี่ๆ จากทั่วประเทศค่ะ
เป็นอย่างไร
ถึงเยาวชนอีกหลายคนนะคะ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็สามารถใช้ได้ในทุกๆวัยนะคะ ถ้าเรานำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับปัญหาหรือว่ากับ หลาย ๆ เรื่องค่ะ ถ้าเรารู้ว่าปัญหานี้นะคะ มันแก้ได้ยังไงเนี่ย เราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 บอกว่า จะต้องรู้รักสามัคคีหมายความว่า รู้จักการอะลุ่มอล่วยกัน แม้จะไม่ใช่ถูกต้องเต็มที่ คือหมายความว่า ไม่ถูกหลักวิชาเต็มที่ ก็จะต้องใช้ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่มีอะไรใช้ อาจมีสิ่งที่มีอยู่แล้ว ที่จะใช้ไปได้ชั่วคราว คุณภาพอาจไม่ค่อยดีนัก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ดี 100% แต่ว่าต้องใช้ อะไรที่พอใช้ได้ไป ไม่อย่างนั้น ไม่มีวันที่จะมีชีวิตรอดได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้า ถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต วันพุธที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2534